สวัสดีครับ กูรูช้างนะครับ Motorbike GURU Thailand ไปเช็คราคาแล้ว วันนี้ผมมีโอกาสได้มาลองขับครั้งแรก Exclusive นะครับ ก่อนเปิดตัวก่อนเปิดราคาก่อนจะเข้างาน Motor Expo 2022 นะครับ นั่นก็คือ New XMAX สำหรับ Yamaha New Yamaha XMAX Connected นะครับ มีทั้งหมด 5 สีด้วยกันเนี่ย สีแดง สีเขียวด้านดำ ขาวเงินใช่ไหมไอฟรูเวลโอ้ชื่อจำไม่ได้แล้วครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า สีแดงตัวจริงๆ สวยมาก แต่คันนี้เหมือนจะเป็นคันที่เขา ตกแต่งเพิ่มเติมนะ เพราะมันมีกาดเป็นคาร์บอนด้วย แล้วก็มีสติ๊กเกอร์คาดนู่นนี่นั่นเป็นรุ่นน่าจะแบบมีการปรับแต่งอะไรเงี้ยเนาะ เอาจริงๆแล้วนะพื้นฐานเครื่องยนต์แล้วก็ระบบช่วงล่างต่างๆเนี่ยยังเป็นพื้นฐานเดิมจากตัว XMAX เก่าที่ดีอยู่แล้วที่รุ่นเดิมก่อนหน้านี้ที่เขาทำได้ดีอยู่แล้วนะครับซึ่งสมรรถนะต่างเขาค่อนข้างดีอยู่แล้ว แต่ตัวนี้ได้ปรับปรุงพวกระบบใหม่ก็คือโฉมใหม่หมดเลยไฟหน้าไฟท้ายดีไซน์ใหม่หมดทั้งคันนะ fairing ต่างๆเบาะเบอร์ดีไซน์ใหม่หมดเลยแล้วก็มีระบบเขาเรียกว่า New Connected เข้าไปซึ่งเกี่ยวกับการเชื่อมต่อโทรศัพท์ต่างการแจ้งเตือนต่างๆให้ทันสมัยมากขึ้นนะครับมันจะมีโทรเข้ามามีชื่อขึ้นเชื่อมต่อการเล่นดนตรีได้แล้วก็สภาพอากาศควบคุมโดยการมินนะมันจะต้องเป็นเขาเรียกว่าแสดงผลโดยการมินเท่านั้นนะเพราะว่าเขาโคกันไว้นะเรียกได้ว่าสมรรถนะอาจจะคงเดิมแต่ว่ามีการปรับปรุงในส่วนของซอฟต์แวร์แล้วก็ตัวถัง fairing ต่างแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดสมมติลองขับจริงมันอาจจะดีกว่าตัวก่อนหน้าหรือเปล่าเดี๋ยวไปลองขับกันดูครับ เท่าที่รู้สึกนะการออกตัวค่อนข้างดีคือจริงๆแล้วอัตราเร่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดีกว่าหรือแย่กว่าหรืออย่างไรกับตัวเก่ามากนักนะแต่ต้องบอกเลยว่ามันให้ความนุ่มนวลนะไม่รู้พูดไม่ถูกเหมือนกันเครื่องยนต์มันนุ่มขึ้นหรือมันเป็นระบบช่วงล่างหรือตัวถังหรือ fairing ที่มันเบาขึ้นนี่แหละมันทำให้รู้สึกว่า มันขี่สบายขี่นวลง่ายขึ้นระบบเบรกก็ค่อนข้างดีอย่างที่เขาบอกว่าก้านเบรกอะยาวขึ้นกว่ารุ่นเก่าซึ่งทำให้เราอ่อนใช้แรงในการกำเบาลงแล้วเราสามารถแต่งให้เบรกนุ่มได้ไม่นุ่มได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้ซึ่งจริงระบบเบรกกลไกอื่นๆเนี่ยยังเหมือนเดิมทุกประการนะครับเครื่องยนต์ก็ยังเหมือนเดิมช่วงล่างเกียร์เกอร์ทอยเสียระบบไดซิลต่างเหมือนเดิมนะเป็นเครื่องยนต์ Blue Core เหมือนเดิมเขาบอกว่า fairing เบาขึ้นอะไรเบาขึ้นแต่โดยรวมน้ำหนักเพิ่มขึ้นจากเดิม2กิโลผมก็งงเหมือนกันนะแต่ปรากฏว่าตอนขับจริงๆเนี่ยตอน slalom แบบนั้นเห็นไหมเลี้ยวไปเลี้ยวมาเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ขี่ง่ายนะ คือความเร็วเราคงไม่ได้สูงมากนะ แต่ว่า top speed ที่ผมทำจากโค้ง2นู่นนะตรงเนินยาวๆนู่นนะผมได้ 134 เอง มันต้องเบรกแล้วเพราะกลัว <laughs> ก็ต้องเบรกแล้วครับ เพราะว่ามันเขาก็จะมีแบบกรวยดักให้เราชะลอเพื่อที่จะค่อยๆเข้าโค้งไม่งั้นเดี๋ยวคว่ำกันนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันแรงเกินไป แล้วก็การเข้าโค้งต่างเนี่ยพลิกง่ายพลิกซ้ายพลิกขวาง่ายเลยแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการขับในสนามกับถนนจริงเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันพอสมควรเพราะว่าเรื่องอัตราเร่งเนี่ยบอกยากเลยครับเพราะว่าสนามมันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้เราบิดหมดแม็กหมดปอกยังไงก็แล้วแต่เรายังรู้สึกว่ามันก็แบบชิวๆไปเรื่อยๆเพราะว่ามันกว้างทุกอย่างมันกว้างไปหมดมันดูไม่ออกว่ามันแรงหรือเปล่า แต่เป็นว่า handling การสลาลอม แล้วก็การเข้าโค้งการควบคุมต่างๆ มันค่อนข้างนุ่มนวลเนียน ซึ่งผมบอกได้ไม่หมดว่ามันเนียนกว่าตัวเก่าหรือไม่ แต่ผมว่ามันทำได้ดี แล้วก็ขับสะดวกสบายมากขึ้น ที่สำคัญครับไอ้รุ่นนี้เขามี Y-Connect มาใหม่แล้วเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นระบบที่เพิ่มมา
ส่วนราคาเปิดตัวของ New Yamaha XMAX Connected ก็เปิดตัวที่ราคา 189,900 บาท ใครสนใจไปจองได้ที่งาน Motor Expo 2022 เลยนะครับเพื่อนๆ
สำหรับวันนี้พบกันใหม่นะครับสำหรับกูรูช้างนะครับ Motorbike GURU Thailand by เช็คราคาก็ขับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีนะครับ สวัสดีครับ